ฉันน่ะแสบลิ้นเนี่ยไม่รู้เป็นไรอ่ะ
อืม
ร้อนในว่าแม่
ร้อนในใช่เขาเรียกร้อนในเหรอ
ร้อนใน
แล้วต้องกินอะไรอ่ะ
กินเบียร์เอ้ยไม่ใช่
ร้อนในต้องแก้ไงวะ
อืม
กินน้ำอุ่นเยอะๆพักผ่อนเยอะๆ
ร้อนในอ่ะเหรอ
เป็นแผล
ใช่ครับ
ไล่นะ เดี๋ยวมันก็หายเอง
ใช่ครับ แม่อย่ากินแม่อย่ากินเผ็ดเยอะอะ
มา แก มันต้องทานอะไรยา
อย่าม่วงเหรอ แม่รู้จักอย่าม่วง
อะไรจะเป็นบ่อย ตอนไหน มันมียาหม่วงบ้านเขาน่ะ
แม่อย่าไปดุนมันสิแม่จะ
น่าจะร้อนในแหละมันรู้สึกแบบ
ลิ้นใช่ไหม
ลิ้น
เออนั่นแหละร้อนใน
ตอนนี้ครบลิ้น
ไม่ได้กัด
มันเป็นตุ่มๆขึ้นมา
ไม่ได้ขบลิ้นค่ะ
อืม กินหอม
สวัสดีค่ะทุกคน
แก้วอืม
อ่ะมาค่ะทุกคน
ไม่เปิดพอ
มาเลยมาเลย มีคนถามฉันเยอะมากว่าจะมีสงครามโลกไหมมึงจะเหลือเหรอ มึงดูคุณพี่ตูคุณพี่ปูอ่ะ คุณพี่ปูตินอ่ะออกมากล้าวแล้วเรียบร้อยวันนี้แถลงการ ไปดูคุณลุงศรีดิ คุณลุงศรีอ่ะ ก็เป็นพันธมิตรกับเวเนซุเอลาแล้วกำลังไปดิวซื้อน้ำมันได้อ่ะ แล้วคุณลุงปูอ่ะปูตินอ่ะคุณพี่ปูกับคุณลุงศรีอ่ะ ผนวกกันเมื่อไหร่อเมริกามียับอ่ะแล้วอเมริกาก็กลัวใครที่ไหนก็นักเลงโลกอ่ะ เออไปปล้นประเทศเวเนอ่ะ อ่ะทุกคน พวกชาวเวเนบอกว่าถ้าคุณไม่ใช่ชาวเวเนคุณ shut up ถ้าคุณไม่เคยลำบากเหมือนเราคุณ shut up ถ้าคุณไม่เคยเจอนักการเมืองคอร์รัปชันเหมือนประเทศเราคุณ shut up คุณไม่ต้องมาเสือกกับประเทศของฉันคุณ shut up ชาวเวเนเขาพูดอย่างนี้เลย เราก็ไม่ได้อยากไปเสือกอะไรเท่าไหร่หรอก แต่ว่าคนที่จะเสือกไม่ใช่พวกกูค่ะเวเนคนที่จะเสือกอ่ะคือคุณพี่ปูตินและคุณลุงสีจิ้นโอเคนะตามนั้น ประเทศชิลีอ่ะ ออกมาเป็นประเทศแรกประณามอเมริกาว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ ถ้าเกิดว่าประเทศ เวเนโดนแบบนี้ประเทศอื่นมันก็ไม่น่ารอด คุณคิดจะไปทำอย่างนี้กับประเทศอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องมีกติกาโลกเลยเหรอ คุณจะอ้างอะไรก็ได้เหรออาชญากรรมอะไรก็ได้เหรอ something like that เพราะว่าประเทศชิลีอ่ะมันอยู่ใกล้กับเวเนซุเอลาแล้วชิลีเนี่ยมันเป็นประเทศที่มีแร่ rare earth แล้วก็ลิเธียม ซึ่งเป็นเป็นสองแร่ ที่ประเทศอเมริกามันต้องการอุตสาหกรรมอเมริกาเนี่ยทำ iPad iPhone อะไรพวกนี้ อุตสาหกรรมอเมริกาเนี่ย มันจะต้อง แบ่งส่วนแบ่งตลาดนี้ออกมาให้ได้ถ้าเกิดว่า นะ มันเอ่อตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์กับทางทีมอเมริกันเนี่ยผู้บริหารเนี่ยเขาทราบแล้วว่าถ้าเกิดไม่มีแร่ลิเธียมเนี่ยหรือว่าแร่เลดิแร่เลเทียม แร่เลเทียมแรเดียมแรเดียมแล้วก็ลิเธียม ถ้าไม่มีแร่ประเภทอย่างเงี้ย หาจากที่ไหนยังใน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 ระยะใกล้นี้ไม่ได้
แม่
โอ้ยเหี้ย
แย่จัง
โอ้ย
มันดูใกล้ๆแล้วมันจะแย่จัง
ไปสักคิ้วมา
ไปสักคิ้วมา
เอ้ยหล่อ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาแม่ไปสัก
ปาด
เดี๋ยวพาแม่ไปสัก
ปาดโต อันนี้มันหนาอยู่เนาะมันยังมันไอ้นี่อยู่เฮ้ยมันดู
มันมันมันยังใหม่อยู่ตัว มันยังใหม่อยู่ตัว
พระรันยูมันเหมือนรอขึ้น
แล้วมันต้องสัก
เออคิ้วมันดี
แม่ต้องไปสัก
เออ
วันไหนว่าง มัน
มันทำไมต้องไปอยุธยาวะ
มันเนี่ยสักดีสักธรรมชาติ
หรอ หรอ
เดี๋ยวไปรับ
อันนี้คิ้วแบบเธอดูคิ้วพี่แจ็คดิ
แย่จัง
เธอพระรันยูไปสักคิ้วมาใหม่เนอะ พระรันยูไปสักคิ้วมาใหม่
แย่จัง
ป๊าด เฮ้ยดูเด็กลงว่ะ
เดี๋ยวพาแม่ไปสักคิ้ว
เฮ้ยมันคิ้วอันนี้ดูเด็กลงว่ะคิ้วนี่มันเป็น เออมันมันช่วยได้มันช่วยนะ
มันดีนะมันดีนะมันดีนะมันไอ้ไม้เมานะ รู้นะ รู้นะได้ตังค์เยอะด้วยนะได้ตังค์เยอะนะไม้ รู้นะแหมเติมไวน์มันเลยนะ แย่จัง มันเลิศเลิศแต่เธอมันเลิศเลิศ อันนี้ก็ได้แม่ อันนี้คืออย่าง
อันนี้คือ body lotion
แล้วแล้วเออแล้วคนเฒ่า
body lotion
แล้วคนเฒ่านี่มันแต่ไหนมันมันมีกูอันเลยกาคนเฒ่าเนี่ย
เป็นโลโก้ Molly S
กา
body lotion
โอ้นี่ทุกคนนี่คนเฒ่านี่
อันนี้เป็นครีมนะแท็ก
หืมมันคิดมาอย่าง
เออมึงพอ
คิดมาอย่าง
ครีมทาตั๋ว
ปัตโตละมาสาขนาดนี้ปัตโตตัมโมตัง
เออ เวลาจะ
ลุงหอม
เวลาจะสลุยกุ้ยกับใครเธอก็ให้มันทานี่ก่อน
หอมนะ
เวลามึงลงไปดมมันจะได้หอม
นี่ นี่นี่
เออแล้วซึมเร็วก่อน
แล้วหอมนะ เออน้ำเฮ้ยแม่ชอบตรงน้ำอ่ะ
ซึมเร็ว เออซึมซึมเร็วไม่เหนียว
แม่ ไม่เหนียว
ซึมเร็วไม่เหนียว
หอม
ไม่มี tone up อะไรทั้งสิ้นตรงนี้เป็น firming lotion
หอม เช่นเช่น
firming
แต่ไหน
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบเหลือ
จากจากสี่ร้อยเก้าสิบเหลือสามร้อยเก้าสิบ
เหลือ สามร้อยก็แต่ถ้าคุณภายในหนึ่งนาทีนี้เหลือสองร้อยเก้าสิบบาท
เนี่ยมันปักตะกร้าอยู่ มันปักตะกร้าอยู่แน่
ถ้าคุณหนึ่งนาทีนี้
มึงเอาอีกมั้ยเอาอีกมั้ย
เหลือ
ตัดราคากูอีกแล้ว มันเป็น firming มันเป็น
แย่จัง
firming เฮ้ยแต่คิ้วใหม่ดีมากเลยถ้าเป็น
แล้วเนี่ยแม่แม่ว่าวันไหน
แท็กเตอร์พนันยูเออคิ้วใหม่ดีว่ะ
แม่ว่าวันไหน แม่ว่าวันไหน
ดูเด็กลงเลยอ่ะ
วันที่เจ็ดไหม
ดูเป็นเบาเลย
วันที่เจ็ด เดี๋ยวไปรับ
ไปเอาคุณนัทไปด้วยเดี๋ยวไปไหว้พระด้วย
วันที่เจ็ดเดี๋ยวไปรับสิบโมง
ไม่ทำไมมันไกลนักวะ
ไม่มันดีมันได้ไปไหว้พระด้วยเป็นข้าวข้าวที่อร่อย
เออเออ
ข้าวยุดยาหรือกุ้งน่ะกินกุ้งหรือกุ้งแม่น้ำน่ะ
ได้ได้ได้
วันที่เจ็ดนะ
เออ วันที่เจ็ด
สิบโมงนะ
กี่โมงวันที่เจ็ดเรามีอะไรไหม
มีอะไรไหมไมค์ สิบโมงเดี๋ยวไปรับ
ไป
สิบโมงเดี๋ยวไปรับ
<laughs> กูจะไปสักคิ้ว
รู้เรื่องบอก
แล้วให้แม่ไปสักคิ้วกลับมาไลฟ์เลย
มันนี่ไงเขาไม่ตัดด้วยกันไง ก็เดี๋ยวอะไร
ผมกำลังดูว่าวันที่เจ็ดวันอะไร
เฮ้ยแต่ว่ามันดีมันดี
มันดี
วะอ๋อวันพุธ
เฮ้ยมันดี
มันดี
หน้าพี่แท็กดูเด็กลงเลย
มันดี
แม่สักคิ้วแล้วมีรอยหยักอยู่ตรงเนี้ยได้ไหม
แม่สักคิ้วเป็นยักษ์นะแม่บอก
คือคิ้วเนี่ยสักนานแล้วนะแล้วก็มันก็หางมันก็กุดไปละหมายความว่ามันแบบ
มันหักมันก็หลุดไปแล้วอ่ะ
คือคือหน้าฉันมันหน้าฉันมันหักแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นมันจะไม่เห็นหางคิ้วอะทำยังไงอะมันจะต้องยาวออกไปทางนี้เหรองงคือมันไม่เห็นหางคิ้ว
ต้องไปลบรอยออก
มันต้องลบเหรอ
ไม่รู้อะ ไม่รู้เหมือนกันอะ พระนันยูไปสักคิ้วมาเถอะ นายแท็กพระนันยูไปสักคิ้วมาหล่อมากคือแบบ เหมือนละอ่อนตอนแต่นจากเชียงใหม่มาใหม่เลย คิ้วใหญ่มาเลยอะ สวัสดีทุกคน ฉันขอแถลงข่าวเปิดตัว ครีม firming lotion เป็นครีมทาตัวมอลลี่เอสฉบับด็อกเตอร์มาริกา ครีมทาตัวเธอมันเป็นครีมทาตัวอะมึง อะมึงไม่ซื้อครีมทาตัวกู ก็ไปซื้อกันแดดก็ได้อะ กันแดดเนอร์อะกันแดดร้อยเก้าเก้า lip tint อะไป วันนี้เราจะโปรโมทอะไรดีวะดรมาริกา สครับเนาะเออไป เธอสครับเหลือร้อยเก้าสิบเธอซื้อไหมฉันขายขาดทุนไปเลย ขายแบบอยากให้พวกเธอได้ใช้ก่อนสครับตอนนี้มันมีโปรปีใหม่อยู่ โปรปีใหม่ค้างตะกร้าอยู่จะเป็น โอ๊ยสครับตอนนี้มันสองร้อยเก้าสิบอะ ตะกร้าไหนก็ไม่รู้ร้อยเก้าสิบ เอามาไปดูตะกร้าสครับดิ แต่ถ้าเกิดเราจะกลับไปสองร้อยเก้าสิบไม่ได้แล้วนะถ้าเกิดร้อยเก้าสิบอ่ะ
วันเดียววันนี้วัน
มันไม่มันบอกว่าไม่ได้สามสิบวัน
เหรอ
เวลาเราทำโปรแล้วเรา
ไม่ใช่ตะกร้าอื่น
เออใช้ตะกร้าเดียว ใช้ตะกร้าอื่นตะกร้าเดียว มันมีอยู่สามตะกร้าเห็นไหม มันต้องรอร้อยกับมันต้องรอสามสิบวันมันถึงจะปรับละปรับ อ่ะทุกคนสวัสดีจ้า เดี๋ยวเราจะเข้าสู่โหมด live tag วันนี้เรามีรีวิว live tag ค่ะ อ่ะซื้อกันแดดไปก่อนเธอแป้งผ่องฉันหมด
อ้าวกำลังจะบอกให้เป็นการขายแป้งผ่องเลย
แป้งผ่องหมดจ้ะ ขายดี เธอนึกดูนะใช้เวลาแค่เจ็ดวัน เจ็ดวันแรกอะหมดไปแล้วจำนวนหนึ่งซึ่งเราก็ยังไม่ได้เช็คสต็อก
ผลิตมาน้อย
ไอช่วงไอช่วงปีใหม่เจ็ดวันอะคือตั้งแต่ยี่สิบเก้าจนถึงวันที่สี่อะ
หมดเกลี้ยงเลย
เกลี้ยง
แม่เพิ่งเปิดตัวมาสิบปีเอง
สองพันสองร้อยกล่อง สองพันสองร้อยกล่อง
เขาซื้อไปเล่นสงกรานต์หรือเปล่าแม่
เขากลัวเขาน่าจะซื้อไปปีใหม่มีคนได้ผัวเพราะว่าแป้งผ่อง
โอ้โห
สามสิบเอ็ดธันวาได้ผัวใหม่ ทาแป้งผ่อง
พรุ่งนี้มาทามา
ทาแป้งผ่องไปผับปรากฏได้ผัวใหม่มารีวิวใหญ่ช่ำมารีวิวช่ำ
อ๋อมีเสียงเลย
มึงมี
ว่า
มีมี
เล่าเมาเมามาเมามา
มี มีน้องเอ่อมีไอ้นี่
ไอ้นี่
เอฟ ซี
ว่า
รีวิวช่ำแป้งผ่องดรมริกาทาวันที่สามสิบเอ็ด
อืม
ได้ผัวใหม่ ทาสามสิบเอ็ดได้ผัวทาแป้งผ่องไปผับกลับมาได้ผัวใหม่ฉับ
วันนี้เอามาไหมวันนี้เอามาไหม
ช่ำ หมดจ้ะ ตั้งแต่อีนั่นได้ผัวกูขายหมดเลย
แค่ขอยืมมือถือสแกน
อีอีนั่นมันชื่อ อีนั่นมันชื่ออะไร
กูขายของหมดเรื่องเลย
อีนั่นมันชื่ออะไร
ปิดตะกร้าไปแล้วแป้งผ่องปิดตะกร้าไปเรียบร้อย
วันนี้ วันนี้เราสายจะบอกให้ทางขายแป้งผ่องแป้งผ่อง
แป้งผ่องหมดตะกร้าจ้ะแป้งผ่อง ช่ำ หมดตะกร้าช่ำหมดตะกร้าปิดตะกร้าไปแล้วจ้า
ไปแล้วไหม
ปิดตะกร้าไปแล้วจ้า
ไปแล้วไหม
มีสาวนางหนึ่งซื้อแป้งผ่องดรมริกาไปทาแล้วนางใช้วันแรกสามสิบเอ็ดธันวานางทาไปผับ
มา บอยติดนิสัยเหรอ
ทาแป้งผ่องเข้าผับนางกลับมาได้ผัวใหม่นางวันนี้นางเลิกผัวเก่าได้ผัวใหม่ช่ำนางบอกผัวใหม่ดีกว่าผัวเก่าช่ำ
แย่จัง
เลิศ และแป้งผ่องหลังจากอีนั่นสามสิบเอ็ดธันวาใช่ไหม
เลิศ
ไวเลสแม่
กูก็ขายหนึ่งสองสามสี่สี่วันขายแป้งผ่องหมดช่ำหมดแล้วเกลี้ยง
ไม่เป็นไรขึ้นก่อนเลย
เลิศ เธอโอ้ยอีนี่คนอยากอวดอยากอวดไอ
อยากอวดคิ้วทำไมอ่ะอยากอวดคิ้วทำไมอ่ะ
อยากอวดคิ้ว เธอเธอพระรันยูพระรันยูกลับมาหล่อขึ้นมากเพราะไปสักหลังคามาใหม่
สักคิ้ว
ไปสักคิ้วมามึงนี่ไปสักคิ้วมา
มาแล้วจ้า
ไปสักคิ้วมาจ้า
สักคิ้วจ้า
พระรันยูไปสักคิ้วมาจ้า
สักคิ้วมาแล้วจ้าอุ้ยติดไมค์ก่อน สวัสดีทุกคน เอาคืนให้หมดเลย
แม่เหรอพี่
อะไรนะ
ของแม่เหรอ
เอาคืนให้หมดเลยสวัสดีวันปีใหม่ นี่
ก็ได้ของฝากมา
นี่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  นี่
เออ
นี่ นี่ ไหนเล่าสิอันนี้คืออะไรสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนี่คิดถึงคิดถึงทุกคนมากใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยคิดถึงทุกคนอยากใส่ใจทุกคนเป็นยังไงบ้าง
กินกัน
หายไปไหนมาปีใหม่ไปทำอะไรมาบ้างใส่ใจกันหน่อยแล้วทุกคนนะฮะฝากกดไลค์หน่อยอ่ารอซื้อ รอซื้อค่ะคืออะไรคะอันนี้เหรอ
แล้วจ้ะ
อันนี้เหรออันนี้เอ่อน้ำมันหล่อลื่น <laughs> น้ำมันน้ำมันน้ำมันหล่อลื่นทุกคนนะฮะปกติเท่าไหร่นะแม่
กู
สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบวันนี้เหลือ
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบบาททุกคนเปิดหัวให้แม่หน่อยคิดถึงคิดถึงนะฮะปักอยู่ในหมุดแล้วนะมาก็กินอย่างเดียวเลยนะพี่กรณ์เราอย่าลืมเอ่อที่โกง
เปิดหัว
นะฮะนี่คิดถึงคิดถึงทุกคนเลยคิดถึงมากนะครับอยากจะบอกนะฮะต้นปีมานี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์หลายๆอย่างนะครับอยากให้ทุกคนติดตามนะครับ
อืม
ผมบอกเลยใครนะฮะลูกค้าคนไหนนะครับที่มาพรุ่งนี้ รับรองว่าสนุกมากแม่สนุกมากพรุ่งนี้สนุกมากสนุกมากสนุกจริงๆสนุกจริงๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยววันทุกวันศุกร์นะครับเราก็จะมีเซอร์ไพรส์นะครับว่าใครจะมานะครับแล้วก็จะเราจะมีแคมเปญต่างๆนานาเยอะมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นใน
สนุกมากจ้ะ
TikTok เอ่ยบ้านแดงบ้านดำบ้านเขียวเดี๋ยวเรามาสนุกกันนะครับผมล่ำก่อนแม่
เราอร่อย
ปีใหม่เป็นในห้องม่วนก่อน
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
อืมทำสวน
จมอยู่นั่นน่ะเนาะ
อืม
จมคนเท่าเนาะ
อยู่บ้านทำสวนเลี้ยงเลี้ยงหลานแล้วก็ พนักงานหยุดกันฉ่ำ
ครับ
ก็เลยสองผัวเมียก็เลยนั่งแพ็คของพันกล่อง
เห็นแล้วเห็นแล้วคุณก็นั่งนั่งแพ็คของนะครับแต่วันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้คุณแม่มี มีผลิตภัณฑ์ใหม่
อืม
นะนี่คือเขาเรียกว่า
ออกมา
อะไรอ่ะ
คอลลาเจน firming body lotion
ทาผิว
ทาผิว
เท่าไหร่
ตัวตัวทาผิว firm firm กระชับผิว
ใช่ของแม่ทุกคนของแม่ของแม่
จำ จากราคาสี่ร้อยเก้าสิบ เราจัด flash sale ให้
ครับ
เหลือ สามร้อยเก้าสิบ บาทที่พลันยูกด
กดเลยจ้ะ นะปักหมุดเลยจ้ะมันช่วยอะไรได้บ้างแม่
ปริมาณเนี่ยสองร้อยมิลลิลิตร เยอะมาก
เยอะมาก
มันช่วยกระชับผิว
อ่า
เป็นคอลลาเจนครีม ทาตัว
อืม
กระชับผิว
ครับ
firm ผิว firming
เออ
เออ
firm ผิวด้วย firming ด้วย firm ทุกอย่าง
เออ firm
นะนะฮะ
ผิวจะกระชับไง
นะของแม่เพิ่งมาใหม่
ของเพิ่งมาวันนี้เลยเอาออกมาจากเตาแล้วก็มาเลย
วันนี้เลยสดๆร้อนทุกคน ทุกคนใครอยาก
เอาออกมาจากเตา
จะเป็นคนแรกที่ซื้อไปนะฮะจากราคาสี่ร้อยกว่าบาทนี่ทุกคนมีป้ายราคานะครับเหลือสามร้อยกว่าบาท
เออ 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 ใช่เหลือสามร้อย
ซื้อเลยสามร้อยกว่าบาทนะครับ
พอละสามร้อยพอละ
สามร้อยเหลือสามร้อยเหรอ
เออพอละไม่ไม่ขึ้นไม่ลง
อ้าว เหลือสามร้อยอะไม
เหลือสามร้อย
เหลือสามร้อย สามร้อยเก้าสิบ
สามเออสามร้อยเก้าสิบไง
สามร้อยเก้าสิบทุกคน สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบ
เออวันนี้ภาพชัดมากขอบคุณมากครับ
ยังไม่สั่ง
ยังยังยังใจเย็นใจเย็นเพิ่งปีใหม่มาใจเย็นอะไรหลายคนเออเพิ่งกลับมา
อืม ใจเย็น
ใจเย็นเย็นนะฮะเออนี่นี่นี่นะครับผมอันนี้อยู่ได้กี่วันแม่ครีมแม่เนี่ย
อืมสองปี
สองปีสองปีอยู่ได้เลย
อืม
อ่า นะครับผมอ่ะวันนี้นะของแม่นะครับมาแล้วทุกคนมาเปิดหัวให้แม่หน่อยนะของใหม่ๆนะครับของใหม่ๆอ่าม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 านะฮะ
ถ้าเขาแกะไปแล้วมึงไปแกะทำไม
เอ้าไม่อยากแกะทำไมอ่ะเป็นคนเป็นคนซนน่ะเออวันนี้เราเราไม่ได้ขายสายใหม่นะทุกคนนะฮะ
อย่าไปซื้อเลยครับโลชั่นนี้แก
อยู่โอ้ยโลชั่นนี่จะไปซื้อเถอะนี่แกะยากเหลือเกินนี่พลาสติกเยอะเหลือเกินนี่นะฮะโอ้แพ็กเกจจิ้งสวยกี่กรัมมาแม่มีกี่กรัมสองร้อย
สองร้อย
สองร้อยคือใหญ่มากแล้วเนื้อคือแน่นมาก
นั่น
แน่นมากจริงๆ
เดี๋ยวฝากไปให้
เดี๋ยวไปฝากเดี๋ยว
ภรรยาเบลใช้อย่าให้เบลใช้
นี่ นี่ นี่
อย่าไปซื้อจ้ะ
อย่าไปซื้อให้เยอะไปเนี่ยอย่าไปซื้อหนักมากนี่แน่นๆเลยทุกคนปกตินะอยู่ได้กี่
เออ อย่าไปซื้อ
อย่าไปซื้อมันเยอะมาก
ใครที่ใครที่อยากผิวหยาบผิวย่นผิวย้อยผิวเหี่ยวไม่ต้องซื้อ
เอออย่าไปซื้อ ไม่ต้องซื้อตามนะแต่ถ้าใครอยากผิวทรงผิวสวยซื้อได้
ไม่ต้องซื้อ ถ้าเออใครอยากผิวใสผิวสวยจัดไปแล้วผิวกระชับเนี่ยเฮ้ยผิวมันเหี่ยวเหี่ยวมันกระชับเลยผิวมันหยาบหยาบก็กระชับเลย
เออ เออ ใช่นี่ อันนี้ซื้อได้ซื้อได้
ผิวที่มันไม่ดีไม่ดีกระชับเลยผิวที่มันเสียเสียก็กระชับเลยผิวที่มันรูขุมขนกว้างๆมันก็จะละเอียดเลย
ได้ อืม อืม
มันคือคอลลาเจน firming
เออ
มันเป็นครีม
อืม
แล้วก็ไม่เหนียว
เออ
ซึมเร็ว
เออมาเปิดหัวให้แม่หน่อยนะฮะสามร้อยเก้าสิบบาทนะฮะ
จัดไป
จับไปนะครับผมเพราะว่าแม่เพิ่งมาใหม่เลยตอนแรกจะขายแป้งแม่แต่แป้งแม่หมดแล้ว
หมด
มาทำมากี่อัน
ทำมาสองร้อยสองพันสองร้อย
แล้วหมดเลย
หมดเลย
โอ้ย
สองพันสองร้อยเจ้าตัวยังไม่ได้ใช้กระปุกจริงอ่ะ
นี่ยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะนี่ฉันยังไม่ได้จะมาขายเลยอ่ะ
เอ้ย แพ็คเธอพลาดไปแล้วครีมไอไอตัวไอ
อุ้ยมาแล้วหนึ่งเลยมาแล้วหนึ่งล้านทุกคนมาเปิดมาแม่ไม่มีคนนะข้ามได้ <laughs> ทุกคนนี่มาแล้วเปิดหัวสวยๆทุกคนนี่มาแล้วเห็นไหมของแม่มา อันนี้นะสามารถไว้ตรงไหนก็ได้ ไว้ใต้เตียงบนเตียงตู้นะฮะ
เดี๋ยวก่อนมึงเอาไว้ใต้เตียงเพื่อ มึงไว้ใต้เตียงเพื่อ
แม่เวล
เมียใช้ไง
ไม่เวลาไม่แม่แม่ฟังหนู
เอาไปหล่อลื่น
ออกไปหลอน
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมกูปีชวด
เมื่อกี้บอกว่าขายหลอดด้วย
ไม่ไม่ก็คือ
แต่มันหล่อลื่นได้จริงๆ
ไม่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 แต่บางครั้งมันตกใต้เตียงไงแม่อ่ะมันมันหล่นไง
มันหล่อ
มันหล่นใต้เตียงมันหล่นซอกเตียง
อุ้ย
อ่ะมันหล่นตามนู่นก็สามารถกันนงกันน้ำได้ แม่กินสายใหม่ไว้เถอะ นี่ทุกคนนี่น้ำหนักเยอะมากใหญ่มากทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากให้พี่พจน์อานนท์อันหนึ่งได้ไหม
ได้ สบายเลยนี่ผมได้เลยจัดให้เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้เจนนี่พรุ่งนี้ผมเจอนาง
อืม อืม เออ ฮะอะไรนะ อ๋อ
เดี๋ยวชวนมาเดี๋ยวชวนมาเดี๋ยวชวนมา
อืมอืมอืม เลิกกับผัวใช่ไหม
ไม่ใช่
คนละ
ไม่ใช่ คนละนี่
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 ฮะ
อืมนี่สามารถได้ใช้ได้ทุกที่ทุกคนสามารถใช้ได้ทุกที่นะครับของแม่นะครับเปิดหัวให้แม่หน่อยอยากเห็นแม่แพ็คปีใหม่ใครตามแม่นะจะเห็นนะเนี่ยอยู่กับกล่องเอยอยู่กับแล็กซีนเอยอยู่กับนู่นอยากเห็นแม่แบบนั้นชอบชอบแบบนั้น
มึง
อะไร
คุณชายอ่ะคุณชายณัฐพลมหาสุขอ่ะคุณผู้บัญชาการสูงริ้วอ่ะ
เออ เออ
ช่วยฉันแพ็คของ
เห็นแล้ว
ไม่มีใครจริงๆนั่งอดทนนั่งแพ็ค
เห็นแล้ว เออ
เออ
นั่งแพ็คอยู่นั่นน่ะ
นั่งแพ็คอยู่ฮั่นน่ะ
ใช่
น่ารักมากอ่ะ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้บ่นนะ
แม่แม่ถ้าถ้าสมมติถ้าสมมติว่าแม่ถ้ามีคนซื้ออันเนี้ยไปอ่ะแล้วให้นู่นให้นี่ได้ไหม
แม่ปกติสครับเท่าไหร่
ปกติสครับสครับเหรอ
ได้ไหม
ปกติสครับสามร้อยห้าสิบเก้า เราจัด flash sale แค่สามอ่าสามเก้าศูนย์
ร้อยเก้าสิบ อ้าวปีใหม่ร้อยเก้าสิบทำไมอ่ะ
หมายถึงสครับเนี่ย
เออ
ไม่ใช่สองอันนะนะ
ไม่ไม่ร้อยร้อยร้อยเก้าสิบ
สครับอย่างเดียว
ร้อยเก้าสิบ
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 กดเลยจ้ะ ร้อยเก้าสิบจ้ะ
ถ้ามันสามร้อยเก้าสิบนะ
ก็
มันสามร้อยเก้าสิบ
เหลือเก้าสิบพอแล้ว
เธอก็แต่ก็อันนี้มันมดปิดตะกร้าไปแล้วเนี่ยไปเปิดตะกร้าได้แค่ไหนอันนี้มันปิดตะกร้าไปแล้วมันขายแค่สองวันวันที่หนึ่งวันที่สามสิบเอ็ดนะแล้วเธอไปเจ๊จะได้ที่ไหนมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยกูโดนอีกแล้ว
ฮะ
พอมี
มันเป็นจะไหน
ขอโทษที่แม่
มันหมดโปรไปแล้ว
ไว้
ตามมันไหม
มันหมดโปรไปแล้วแล้วใครยังไม่ได้ปิดตะกร้าอะไรยังไง
ขวัญปี
อันนี้มันเป็นสองวันเท่านั้นเองเนี่ยมันจบจบไปแล้วเนี่ย
แม่ตั้งปิดตะกร้าผิดวันหรือเปล่า ของขวัญปีใหม่
ถ้าวันนี้ใครซื้อครีมของแม่เพิ่งมาใหม่เลยครีมของแม่นะ
เออ เออ
รับไปเลย
ไอ้เหี้ย มึง ไอ้เนี่ยมันแพงกว่าครีมอีก
เป็นลมเลย
ทุกคน ให้หนึ่งอัน ทุกคนอ่ะดิว
มันแพงโอ้ยมึงจับมือกันครั้งนี้กะ
โอ้โหตอน ถ้าใครซื้อตอนนี้นะฮะนะฮะครีมของแม่นะครับ
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบเดี๋ยวผมเอาใส่กล่องนี้ให้ไปด้วยโกโก้หนึ่งกล่อง
มันเหมือนหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะเพราะว่าไอ้กาแฟนี่มันสามร้อยเก้าสิบบาท
เอ้าก็ถามอ่ะทุกคนจะซื้อไหมอ่ะทุกคนซื้อเอ้า เรียบร้อยตัดคนซื้อกัน
เหี้ย
มีคนซื้อจริง
มีคนถามว่าขอเป็นสบู่แดงได้ไหมครับ
อะไรนะ
ขอเป็นสบู่แดงได้ไหมครับ
อันนี้เหรอโอ้ยดูปากผมได้
เอายังไงเดี๋ยวเอาก่อนมึงจะนี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานงง
ได้ก็คือไม่
มึงจะขายยังไงนี่
ก็คือถ้าใครซื้ออันนี้ของแม่ไปใช่ไหม
หนึ่งอันแถมสบู่แดงอันหนึ่ง
อันหนึ่งอันเดี๋ยวอาจจะแถมสบู่แดงอันนึง
อ่ะโอเคจบอ่ะไป เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวอาจจะ
เอา
เลือกของที่ถูก
เลือกของที่ถูกอาจจะสบู่แดงก็ได้หรือว่าโกโก้หรือกาแฟก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นคือว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าไม่รู้ว่าได้อะไรเดี๋ยวมันงง
ก็ได้อะไรก็ก็อาจจะได้สบู่แดงอาจจะเป็นเรียกว่าเรียกว่านี่
อย่างใดอย่างหนึ่งสามอย่าง
อย่างใดอย่างหนึ่ง สามอย่าง
แปลว่าเอ่อสุ่มเอา
สุ่มเอาก็มีกล่อง
ไม่สุ่มไม่สุ่ม
ไม่ไม่ก็เออก็คือให้อ่ะ
ฮะ อ๋อเหรอ
ให้ให้ให้สบู่เอ่ยให้โกโก้เอ่ยหรือว่าจะให้กาแฟเอ่ยแล้วแต่
อ่ะ แล้วแต่ว่าจะให้อะไร
แล้วแต่จะให้แล้วแต่หรือ
แต่มีของแถมแน่นอนต่อหนึ่งชิ้น
ใช่
หนึ่งชิ้นสามร้อยเก้าสิบมีของแถมหนึ่งอย่างแน่นอน
ครับผมแล้วถ้าสมมติ
ได้อะไรไม่รู้แต่ตอนนี้กดเลย
กดเลย แล้วถ้าสมมติว่ามีถ้าห้าชิ้นน่ะห้าชิ้นอย่างเงี้ยแม่ขายไหม
สามสี่ห้า
ห้าชิ้นเท่าไหร่
กดไปห้าชิ้น
ห้าชิ้นเท่าไหร่
กดไปห้าชิ้นก็มันไม่มีตะกร้าโปรนี่
ไม่ไม่สมมุติสมมุติ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามให้
อ่ะเซ็ตตะกร้าโปรให้สิ
อ่ะทุกคนกดมา
เซ็ต จะต้องเซ็ตตะกร้าโปรเหรอหรือยังไง สามร้อยเก้าสิบคูณห้าเท่าไหร่เอ้ย
ตอนเนี้ยถ้าถ้ากดห้าชิ้นนะแม่มันหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
อ่าหนึ่งพันเก้าร้อยแล้วยังไง
แค่นี้เลย
ถ้า
ไม่อันนี้อันนี้เท่าไหร่
อันนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบแถมเลยอ่ะ
ถ้า
ก็ได้
ถ้าสมมุติว่าวันนี้นะฮะคุณซื้อครีมห้าอันห้าอันนี้นะห้าอันผมให้อันนี้ไปเลยที่ย้อมผมแม่หนึ่งอัน
อืม อ่ะที่ย้อมผม
ที่ย้อมผมให้หนึ่งอันเลย
เออ
อันใหญ่อย่างนี้เลย
ฮะ กดห้าหลอด
กดห้าหลอดเอาไปเลยเดี๋ยวใส่ให้เลย
เออ
กดห้าหลอดในหนึ่ง
ย้อมผม
กดห้าหลอดในหนึ่งบินนะ
อ่า
ในหนึ่งบินนะในหนึ่งบินนะเอาไปเลยที่ย้อมผม
ในหนึ่งบิน
อ่ะเอาไปเลย
ของแม่
อ่ะ
นี่มีหลายสีมีหลายสีด้วย
กด กดห้าหลอด
กดห้าหลอดเอาไปเลย
กดห้าหลอดวงเล็บมาว่าจะเอาสีอะไรแต่ถ้าไม่วงเล็บมาจะเอาสีศูนย์หนึ่งเบอร์เอ่อยาย้อมผมสีดำขับให้
ได้ ได้
อ่ะไป
อ่ะไปหรือว่าท่านถ้าวันนี้คุณซื้อหนึ่งหลอดคุณอาจจะได้หนึ่งเอ่อหนึ่งเอ่อมีโกโก้นะฮะมีกาแฟหรือว่าเป็นสบู่แดงสบู่ดำก็ได้หนึ่งอัน
เออ
หนึ่งอันได้กดเลย
เออ
อ่ะ
ถ้าคุณซื้อหนึ่งหลอดมันจะมีของแถมหนึ่งชิ้น
ใช่
ไม่ว่าจะเป็น
โกโก
สบู่
้
แดงหรือโกโก้หรือว่ากาแฟ
ใช่
แต่ถ้าเกิดคุณซื้อห้าหลอด
ห้าหลอดเอาไปเลย
คุณจะได้อันนี้มูลค่าเจ็ดร้อยเก้าสิบหนึ่งกล่อง
เอาไปเลยหนึ่งกล่องเอาไปเลย นี่นี่ชอบแบบนี้ กูชอบแบบนี้
เอาเซ่มีใครซื้อไหมมีใครซื้อไหม
มีอยากดูอยากดูคนซื้ออยากเห็นอยากเห็นคนซื้อห้าหลอด
ห้าสี่สามสองหนึ่งกด
ก็จะ